สวัสดีค่ะ น้องๆแรงงานต่างด้าวนายจ้างและผู้ประกอบการนะคะ วันนี้ทางกรมการจัดหางานนะคะ ได้มีการออกภาพรวมการยื่นขอต่อใบอนุญาตทำงานนะคะ ของคนต่างด้าวกลุ่มที่สถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยจะเปิดให้ยื่นคำขอนะคะ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะคะ และชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ เปิดแค่ สิบห้า วันนะคะ ย้ำนะคะ เริ่มขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะคะ วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ หลังจากที่เราชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานแล้วนะคะ อ่า ก็จะได้เอกสารเป็นตัวใบรับคำขอคู่กับใบเสร็จนะคะ แทนใบอนุญาตทำงาน หกสิบ วัน หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ดำเนินการตรวจสุขภาพนะคะ ซื้อประกันสุขภาพ กรณีซื้อของบริษัทเอกชนนะคะ ก็จะลิงก์เข้าระบบเลยนะคะ แต่ถ้ามีการตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลรัฐบาลก็อาจจะต้องอาแนบเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์นะคะ ประกันสุขภาพหรือเป็นประกันสังคมนะคะ และดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลนะคะ การตรวจสุขภาพและจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ภายใน หกสิบ วันเท่านั้น รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอนุมัติคำขอนะคะ คนต่างด้าวจะได้เป็นทะเบียนใบอนุญาตทำงานที่ยังไม่มีข้อมูลวีซ่านะคะ โดยที่คนต่างด้าวจะได้อนุญาตทำงาน หนึ่ง ปีนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จัดทำทะเบียนประวัตินะคะ หรืออ่าถ่ายบัตรชมพูนะคะ หากน้องๆแรงงานนายจ้างหรือผู้ประกอบการนะคะ ที่จะต้องการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวกับบริษัท KTS LABOUR นะคะ ก็สามารถทักผ่านทางข้อความนะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และจะส่งเอกสารมาได้เลยนะคะ